Tom and Strawberry ขอเชิญแฟนๆมาร่วมสนุกกัน ง่ายๆ เพียงแค่ส่งภาพถ่ายขณะกำลังจะกระโดดน้ำในลีลาต่างๆ มาให้พวกเรา ภาพที่ได้คัดเลือกจากพวกเรานั้น จะได้รับรางวัลเป็นตุ๊กตา Minion Tim ติดตามรายละเอียดได้ที่ www.facebook.com/tomandstrawberry
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาอีกครั้งกับรายการ STRAWQUEEN ของเรา วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นวันที่ อากาศร้อนทุกวันดีกว่าเมืองไทยมักจะอากาศร้อนเนาะ เพราะฉะนั้นเราเลยหากิจกรรมคลายร้อนให้กับเพื่อนของเราเลยดีกว่า เพราะฉะนั้นเราเลยจัดให้พวกเขาทั้ง3คนเนี่ย มา แต่งตัวกับของ แต่งตัวให้เข้ากับของในกล่องนี้3กล่องใช่ไหม พูดไม่ได้เหมือนเดิม คือแต่ละกล่องเนี่ยมันจะมีของต่างๆกันอย่างเช่นอันนี้คือปืน อันนี้คือฮูลาฮุปอันนี้คือเชือก ซึ่งแต่ละอันเนี่ยจะเป็นตัวแทนของ character ต่างๆปืนก็คือจะเป็นตัวแทนของ Secret Agent อันนี้ก็จะเป็นตัวแทนของนักกีฬาหญิง อันนั้นก็จะเป็นตัวแทนของ Cowgirl นั่นเองแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะมี ทักษะในการเลือกแบบมั่วๆยังไงและแต่ละคนเนี่ยเขาจะเจออะไร เราไปดูกัน
มาดูกฎของรายการ STRAWQUEEN กันดีกว่า ผู้ชนะการแข่งขันหรือ STRAWQUEEN จากตอนที่แล้ว จะมีสิทธิ์เลือกกล่องให้กับผู้เข้าแข่งขันแต่ละคน โดยผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนนั้น จะไม่รู้เลยว่าในแต่ละกล่องนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ โดยผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนจะต้องเอาของในกล่องปริศนามาประลองความสามารถกัน โดยผลแพ้ชนะนั้นจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ Strawberry Man สุดหล่อล่ำบึกของเรา โดยไม่มีหลักเกณฑ์หรือความยุติธรรมใดๆทั้งสิ้น ผู้ชนะจะได้รับตำแหน่ง STRAWQUEEN อันเลอค่า และมีสิทธิ์ที่จะคิดภารกิจและเลือกกล่องให้กับผู้เข้าแข่งขันในตอนต่อไปสำหรับในวันนี้ STRAWQUEEN ของเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันพิชิตภารกิจอะไรนั้น ไปรับชมกันเลยดีกว่า
มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย concentrate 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 และนี่ก็เหมือนเดิมผู้เข้าแข่งขันของเราประกอบไปด้วยพลอยจิ๊บและเพชรวันนี้เนี่ยกูจะบอกพวกมึงว่ากูเห็นพวกมึงว่างกันมากเนื่องจากตอนนี้เป็นแบบ summer summer ปะวะ
Summer อะไรฝนตก
ฝนตกตายอยู่แล้วเนี่ยก็กูจะ summer ทำไมอ่ะ
โอ้
เนื่องจากวันนี้เป็นวัน summer เป็นวันแล้วกันนะแล้วกูก็เลยอยากจะหา activity พวกมึงเล่นโดยการที่เนี่ยโดยการแต่งตัวเป็นแบบสีสันสดใส
อ้าวนึกว่าเราจะไปทะเลกัน แล้วทำไมพามานี่อ่ะ
ใจเย็นๆใจเย็น ที่นี่เนี่ย มันมีความหมายที่กูพาพวกมึงมาเนี่ยเพราะวันนี้กูอยากจะหา สุดยอดนางแบบ Next Top Model
Everybody in the room.
นี่คือ
Thailand Next Top Model
ไม่ได้นี่ก๊อปรายการเข้าไปเราเปลี่ยนใหม่เราเปลี่ยนใหม่เป็น
อุ๊ยตาย ไม่ใช่อ๋อ
Tom and Strawberry Next Top Model
เอ้
โอ้
ยพูดเลยว่างานโพสไม่แพ้ตาย
คือ พวกมึงเนี่ยจะมีของ3 อย่าง
รับรองว่าหุ่นแน่เออ
เดี๋ยวก่อนพักโพสก่อนพักโพสของ 3อย่างเหมือนเดิมอย่างที่เราเคยเล่นกันมาทุกครั้งคือจะให้พวกมึงเลือกกูเลือกให้
จริงไง ทำไม กูเลือก
เป็น
อ้าวพูดทุกอย่างเลย
ขอเลือกเองบ้างดิ
อ่ะฮะขอเลือกเองบ้างดิขอเทปนี้เลือกเอง
เลือกเองก็ได้
เบอร์หนึ่ง
ให้พวกมึงเลือกอ่ะเลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย
เอาเบอร์หนึ่ง
อ่ะงานเร็วงานเร็วเบอร์หนึ่ง
กูรู้แล้ว เอาแล้วกูเลือกอะไรอ่ะพวกมึงเลือกกันไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ
มึงโพสกับกล่องขนาดนี้แหละมึงก็ต้องไปงาน3นะเจ๊
โอ้
คือก็จะมีของในนั้น3อันแล้วให้พวกมันเนี่ยพวกมึงเปิดดูว่าแต่ละกล่องมีอะไรมึงจะต้องถ่ายรูป แล้วก็โพสต์ซึ่งการถ่ายรูปเนี่ยมันไม่ใช่การถ่ายรูปธรรมดาการถ่ายรูปเนี่ยเราจะมีทั้งภาพเคลื่อนไหวและภาพนิ่ง
โอ้
ตอนนี้อาจจะงง เปิดของข้างในแล้วมึงจะไม่งง
เปิดเลยได้ปะเปิดเลยนะเปิดเลยทุกคนเลยเหรอ
เปิดเลย เปิดเลย
เฮ้ย อะไรวะ
เอ้า
เอ้าแล้วทำไมของเพชรไปว่างเปล่าอ่ะ
ของเพชรว่างเปล่าใช่ไหมเพราะอะไรเพราะมันใหญ่เกินไปเดี๋ยวกูหยิบให้
เฮ้ย
เฮ้ยมึงอย่าซนดิ
ทำไมได้ปืนอะไรอ่ะปืนแล้วเป็นอะไรอ่ะแล้วของกูเป็นอะไรอ่ะทำไมมันต้องใหญ่กว่ากล่องอ่ะ
นี่ของมึง
อ้าวเพชร
ส่วนนี่ของมึง
นี่ไง เลยห่วงกันมาผลห่วงค่ะผลห่วงงาน
ได้เลยค่ะ
คือ
ค่ะ
พอ
จริงไง
พอละ
ไม่ละกูจะถ่ายยังไงกับอีกูล่อวัวกระทิงแล้วไงมึงอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูจะบอกให้
อ๋อเอาคืนตั้งแต่เทปที่แล้ว
โอเค
ผักกินกล้วย
เดี๋ยวกูจะบอกให้ว่า
โอ้
ของมึงเนี่ยปืน
เป็นอะไรอ่ะ
มึงสายลับนี่ถ้าของไม่ได้กูยังไงสายลับยังไง
เดวิดแมน สายลับ
สายลับใส่อิ๋วแล้วนั่นใส่อิ๋วแล้วอย่างงี้ใส่อิ๋วแล้วเว้ย
นั่นไม่ใช่
สายลับนี่แป้งแป้งแป้งอย่างงี้
เจมบอน
เจมบอนเจมบอน
Secret Agent
Secret Agent
โพส
ส่วนมึง
เป็นอะไรอ่ะ
นักกีฬา Arabic girl
อ๋อ
Arabic girl
ไม่กูง่ายอยู่แล้วงาน sport girl โอ้โห
มึง
เก๋นะ หอยห่วง
ส่วนมึง
อ่ะ
เป็นเนตรนารี
กู
หลอก
อะไรวะ
ของมึง
มีไฟ
มึงเป็น มึงเป็น country girl มึงเป็นวินเทจมึงก็เลยต้องเป็น cowgirl
กูรักหนุ่ม country กูพูดเลย เดี๋ยวมาเต็มเลยนะเต็ม อย่าให้เขาเลย
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันช่วงหน้า
ชาวนาอะไรเงี้ยหมดเลยนะ
โจทย์ของมึงเนี่ยคือพวกมึงจะต้องไปหาชุดให้เข้ากับ โจทย์ที่กูให้ไป แล้วเรามาดูกันว่าภาพที่ออกมาจะเป็นยังไงมาซะอิ๋ว ไปเลย
เตอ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 
สายลับคนนี้อุ้ยเขาวิ่งมาจากตลาดบางพลูเพื่อตามโจรขโมยทองมา เอาใหม่เอาใหม่สายลับคนนี้เขาวิ่งมาจากตลาดบางกะปิเพื่อที่จะมาหาโจรวิ่งขโมยทองคนมาวิ่งมา เฮ้ย กูรู้มึงจะไปไกล เฮ้ยไหวปะวะ
มึงก็รู้ไว้
มึงแบบมึงแย่มากอ่ะกูรู้มึงจะแบบ
มีจังหวะพอ
แล้วค่อยเจอโจรเฮ้ยปุ้ง ไอ้จ๋า
ต้องหันด้านนี้โดดใช่ปะ
มึง
มันยากเหมือนกันนะ
อ้าวจบคนแรก
ทำไมกูห่วยสุดเลยวะ
รอดูรอดู
ปิ้วปิ้วปิ้ว
แป๊บนึง และป้าคนนี้เขามาจากบิ๊กซีพระราม 9เขาต้องการโชว์ศักยภาพในการเต้นอาราบิกของเขาป้าแพ้ โชว์นางโชว์ เร็ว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 
พร้อม
ไป
หนึ่งสอง
ห่วยอ่ะพูดเลย
จริงๆแล้วนะ jumping เราอาจจะต้องแบบสูงกว่านี้เอาดีป่ะ
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้เลยเราจบ เธอคนนี้เขามาจากซอยคาวบอยที่แถววัดถนนนานาฝ่าแท็กซี่มาเพื่อที่จะมาเจอกับฝรั่ง
ตายอุ้ยตาย
ไป เลยนะ ไปเร็วๆ วู้วู้ก่อนวู้ไปครับ จบแล้ว3คนแล้วเรามาดูภาพกันว่าแต่ละคนจะเฟี้ยวจะเจ๋งจะเท่ขนาดไหน ไปดู
ไปดูกัน
แล้วภารกิจของเราได้เสร็จลงแล้ว หลังจากที่เราโอ้โหมาอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยพบกูทำนานพูดเลย ให้มึงใช้หน่อยนะขาที่3ยังไม่ได้ออกใช้งานเลย
หลังจากที่เราดูภาพไปแล้ว เราได้มีการคิดแล้วว่า ใครจะเป็นผู้ชนะและผู้ชนะคนนั้นก็คือ band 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 band
กรึบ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 อาราบิก
ให้มันนะ ให้มันนะคืออะไรของมึง ผู้ชนะก็คือกรึบกรึบ แล้วมาดูกันว่าอาทิตย์หน้าเราจะเป็นอะไรไปกรึบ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 
เย้กูชนะแล้ว
1 2 3
พบกับพวกเรา Tom and Strawberry ได้ที่นี่ติดตามชมพวกเรากันนะคะ